ายใน ห้า กิโลเนี่ย คุณจะมีแล้วอย่างน้อย หนึ่ง สอง สาม สโมสรที่เด็กสามารถไปสมัครเล่นได้ เด็กไม่ต้องเดินทางไกล โอเคฮอลแลนด์เป็นประเทศที่เล็ก แต่ว่าการจัดการหรือว่าการสนับสนุนจาก เขาเรียกครับสมาคมอย่างเงี้ยแล้วก็การ coaching คือของเขาเคร่งมาก แต่ว่ามีเวทีให้เล่นตลอด ซ้อมอาทิตย์ละสามครั้ง ตั้งแต่อายุ สิบ ขวบครับอาทิตย์ละสามครั้งทุกเสาร์อาทิตย์มีเกมให้เล่นไม่เหมือนเมืองไทยนะครับตอนผมอ่ะผมเคยอยู่โรงเรียนกีฬาด้วยกว่าจะได้เล่นทัวร์นาเมนต์เล่นสามครั้งสามถ้าตกรอบก็ตกเลย แล้วก็กลับมาแล้วก็ ทุกวันซ้อมตีตีตื่นตีห้าวิ่ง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 อันนี้สมัยตอนที่ผมเด็กๆนะก็ดูเด็กไทยเข่าพังหมดแล้วครับ you know สวัสดีครับผมนฤพน พุฒซ้อนครับ ชื่อเล่นชื่อนาซาครับผมเกิดที่เมืองไทยครับคุณพ่อเป็นคนอีสานจาก สุรินทร์ คุณแม่เป็นคนอังกฤษครับจากซัสเซ็กซ์ผมเกิดที่เกาะเสม็ดที่ระยองครับก็ อยู่ได้ ถึงประมาณสิบสองขวบครับเข้าโรงเรียนอินเตอร์พอดีคุณแม่ผมเป็นคุณครูก็เข้าไปอยู่ที่นั่น สองปีสามปีแล้วคุณครูที่นั่นก็แนะนำให้คุณแม่ผมว่าถ้าอยากให้ลูกเก่งเรื่องฟุตบอลน้องเขามีฝีเท้าที่ดีก็ส่งไปอยู่ที่ยุโรปดีกว่า คุณแม่ผมก็หาให้ไปคัดถามเพื่อนที่อังกฤษที่ฮอลแลนด์แล้วก็เพื่อนที่ฮอลแลนด์ก็แนะนำให้มาที่ อาร์ เอฟ ซี อัมสเตอร์ดัมซึ่งเป็น feeder club ตอนนั้นเป็น feeder club ให้อาแจกก็เลยไปเลยครับผมก็ขอแม่ไม่อยากให้ไปแต่ผมขอแม่ขอพ่อบอกผมอยากไปมากเป็นเป็นอะไรที่ผมใฝ่ฝันผมโชคดีครับมีพ่อที่แม่ที่สนับสนุนแล้วก็ยอมส่งไปอยากผมไปอยู่ที่ฮอลแลนด์สามปีอยากเล่นที่อาเจกอัมสเตอร์ดัมแล้วก็ไม่ถ้ากลับไปมองตอนนั้นผมถือว่าตัวเองไม่ได้ประสบความสำเร็จแล้วผมก็หงุดหงิดก็เลยอยากจะย้ายก็คือไปคัดที่อังกฤษแล้วก็ได้ติดกับ ที เอ็น เอส ก็คือเป็นเป็นทีมในใน Wales Premier League ครับผม ก็อยู่ได้สองปีแล้วก็เขายื่นสัญญา professional ให้แต่ว่าเพื่อนที่สนิทกับผมเลยเขาบอกเขาบอกว่าโอ้ลีกเวลส์เล่นมันเหมือนแบบเราเสี่ยงกับการบาดเจ็บมากกว่าถ้าพูดตรงๆก็ค่าตอบแทนมันน้อยกับการเสี่ยงแล้วพอดีมันมีโอกาสมีคนมาแนะนำว่าทำไมไม่ไป scholarship ที่อเมริกาผมกับเพื่อนก็นั่งคุยกันแบบไปกันไหมถ้าไปต้องไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจไปแล้วก็ไปอยู่ที่อเมริกาสี่ปีครับก็ได้วุฒิ business management มาแล้วหลังจากนั้นก็มีรุ่นพี่ที่ ตอนที่ผมอยู่ที่ฮอลแลนด์เขาบอกว่าเรื่องเรียนอะ รอก่อนได้วุฒิมาแล้วก็อย่าเพิ่งไปทำ เอ็ม บี เอ กลับมามาลองเล่นบอลดูไหมอายุแค่ยี่สิบเอ็ดเองอะไรอย่างเงี้ยลองมา trial ดูก็ผมก็ไปฮอลแลนด์ไป trial ที่โฟลันดัมแล้วก็ไป trial ที่อูเทรคแล้วจังหวะที่รอก็คือมีทีมอาพูโดนตอนนี้ทีมเขายุบแล้วก็กลับลงไปเล่นเป็นทีมสมัครเล่นแล้วครับแต่ตอนนั้นเขาเล่นยูปิเลอร์ลีกอยู่ก็เล่นได้ เกือบปีแล้วพอทีมยุบมีปัญหาเรื่องเงินก็ได้กลับมาที่ที่ True Bangkok ตอนนั้นพี่เตี้ยสะสมพบประเสริฐเป็นเป็นเฮดโค้ชอยู่ครับผมเขาก็ให้มาทดลองฝีเท้าก็พี่เตี้ยก็ให้โอกาสผมครับก็ต้องขอบคุณพี่เตี้ยด้วยที่ที่ให้โอกาสผมเป็นคนแรกที่เมืองไทยแล้วก็ผมก็อยู่ที่ True แล้วหลังจากนั้นก็ไปสงขลาไป บี บี ซี ยู หลังจากนั้นก็ไปที่บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ไปสุพรรณไป โคราชหลังจากโคราชไปมาลากาที่มาเลเซียแล้วก็ก็ปีนั้นก็ปีโควิดเนาะไปที่อเมริกาไปไปหาครอบครัวของภรรยาแล้วก็กลับมาที่เชียงใหม่ครับพอจบที่เชียงใหม่ก็ไม่อยากย้ายแล้วอยากแขวนสตั๊ดเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่สงขลาจริงๆผมจะเลิกเล่นแหละ ผมบอกว่า ผมเจ็บแล้วก็ถ้าพูดถึงก็คือแบบ เจ็บในช่วงระหว่างเล่นให้สโมสรและสโมสรคือไม่ดูแลเลยทิ้ง ผมก็มองว่าผมเบื่อผมเบื่อแล้วพอดี ผมไปหาแม่ที่แม่ฮ่องสอนเลยไปแบบเหมือนแบบว่าพัก ไปนั่งสมาธิไปตั้งสติใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วภรรยาผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งเลิกสู้กับมันต่อไป แล้วที่ประทับใจกับตัวเองที่สุดก็คือแบบผมกลับมาสู้แล้วก็อยู่ที่ บี บี ซี ยู แล้วอยู่กับพี่ๆอย่างพี่เก๋พี่ต่อยแล้วก็มีโค้ชตากาโนะที่แบบไว้ใจอะครับแล้วก็ทางประธานสโมสรก็ไว้ใจแล้วให้โอกาสกลับมาจากทีมที่แบบขึ้นชั้นขึ้นมาแล้วก็พยายามที่หนีตกชั้นก็ตกชั้นไปอีกแล้วก็บุรีรัมย์เห็นคุณค่าครับนายนายเขาเห็นคุณค่าก็ให้โอกาสไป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 อยู่นั้นก็ถือว่าแบบคือแบบประทับใจที่ตัวเองสามารถข้าม challenge ตรงนั้นมาได้แล้วก็ไม่ทิ้งความใฝ่ฝันของตัวเองที่ที่ที่จะเล่นบอล ใช่ใช่ ถือว่ามาได้ไกลเลยครับมาได้ไกลแต่ถ้าถามว่ามันไกลพอไหมผมว่าต้องไปอีกเยอะครับถ้าผมอยากจะฝากผู้ใหญ่หรืออะไรก็คือแบบผมอยากให้เขาไปดูที่รากฐานฟุตบอลน้องๆมากกว่าคือเอาเงินที่ทุ่มได้จากข้างบนนะครับเอามาทุ่มกับน้องๆเด็กๆ Youth League ผมรู้เขากำลังจะสร้างแต่แบบสร้างสร้างเขาเรียก found found foundation มาตรฐานแล้วก็ ฝากไปกับการแบบอบรมโค้ชมากขึ้นดีกว่าครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วน้องๆน้องๆได้ความรู้จากโค้ชถ้าโค้ชถ่ายทอดสิ่งที่ไม่ดีให้ไม่ใช่แค่ coaching นะครับแต่ว่าทัศนคติ จิตวิทยา sport science อะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งเล็กๆน้อยๆเวลาเราขึ้นไปถึงนั้นนะครับมันแบบ detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมันสามารถแบบมีมีความแตกต่างได้ได้มากเลยครับยิ่งเรื่องจิตวิทยาครับความคิดแนวคิดมุมมองสิ่งที่แบบปรับยากเปลี่ยนทัศนคติยากเปลี่ยน mindset ยากอะไรอย่างเงี้ยครับ แตกต่างกันเยอะเลยครับคือภายใน ห้ากิโลเนี่ย คุณจะมีแล้วอย่างน้อย หนึ่ง สอง สาม สโมสรที่เด็กสามารถไปสมัครเล่นได้ เด็กไม่ต้องเดินทางไกล โอเคฮอลแลนด์เป็นประเทศที่เล็ก แต่ว่าการจัดการหรือว่าการสนับสนุนจาก เขาเรียกครับสมาคมอย่างเงี้ยแล้วก็การ coaching คือของเขาเคร่งมากกว่าจะได้ coaching license แค่แค่แบบ foundation เนี่ยก็คือต้องแบบอยู่กับสโมสร ต้องอย่างน้อย หก เดือน ส่งงานส่งวิดีโอ ส่ง interview แบบมัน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 เคร่งมากครับ แล้วก็ ทุกซอกทุกมุมก็คือจะมีแบบ cage football ใช่ไหมครับโอเคอย่างเงี้ยมันมันดีแต่ว่าคือ เด็กต้องมาจะเออคนคนต้องมาเช่า แต่ที่นั่นก็คือแบบ ทุกซอกทุกมุมจะมีสนาม ให้เล่น เด็กสามารถแบบเข้าไปเล่นเสาร์อาทิตย์ไปเล่นหลังเลิกเรียนก็ก็เล่นครับ คือฟุตบอลอยู่ทุกทุกซอกทุกมุม ถ้าหมู่บ้านผมอยู่ตรงเนี้ย ผมปั่นจักรยาน ไปซ้อมเพราะว่าตอนเด็กๆผมอยากจะไปเล่นกับเพื่อน สนุก แต่ว่ามีเวทีให้เล่นตลอด ซ้อมอาทิตย์ละสามครั้ง ตั้งแต่อายุสิบขวบอะครับอาทิตย์ละสามครั้งทุกเสาร์อาทิตย์มีเกมให้เล่น ทุกเสาร์อาทิตย์มีเกมให้เล่นไม่เหมือนเมืองไทยนะครับตอนผมอ่ะผมเคยอยู่โรงเรียนกีฬาด้วยกว่าจะได้เล่นทัวร์นาเมนต์เล่นสามครั้งสามถ้าตกรอบก็ตกเลย แล้วก็กลับมาแล้วก็ ทุกวันซ้อมตีตีตื่นตีห้าวิ่ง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 อันนี้สมัยตอนที่ผมเด็กๆนะถ้าดูเด็กไทยเข่าพังหมดแล้วครับ you know อืมแล้วก็ ที่นั่นที่ฮอลแลนด์คือสอนให้เด็กคิดเด็กเด็กถ้าฮอลแลนด์ก็ถือว่าเขาห้าวมากนะครับกล้าตอบโต้ถ้าไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไมผมทำอย่างนี้ ผมมีความคิดอย่างนี้ทำไมใช่ไหมแต่อันนั้นคืออยู่ที่วัฒนธรรมเขาแต่ว่ามันสร้างให้เด็กมีความคิด ไม่ได้หมายความว่าเด็กไทยต้องเป็นอย่างนั้นนะครับคือมีความเคารพมีอะไรก็ดีแล้วแต่ควรที่จะเป็นตั้งคำถามมากกว่าตั้งคำถามว่าทำไม พยายามหาความรู้ อย่า